สวัสดีทุกคนนะพบกับ Adolf อีกรอบนึงกับ Terraria Farm Episode เนาะ หลังจากห่างหายไปนานหากหายไม่มีแต่ห่างหายไปนานนะฮะ คือ ไม่ว่างอะไรเนาะก็ไม่ว่างฮะไม่ว่างก็นั่นแหละไม่ว่างก็คือ Dragon Nest <laughs> ไม่ว่างก็ติด Dragon Nest อยู่นะโอเควันนี้ก็มีเวลานะมีเวลาหลังจากเวลนะฮะโอเคมาดูกันเลยหลังจากต่อเราทำฟาร์ม Moonlord วิธีฆ่าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ว่าดูคลิปก่อนนะฮะคลิป part 1นั่นเองนะฮะโอเคมาดู episode นี้กันสิ่งที่ผมพูดไว้เราจะต้องการแร่ Illuminite อันดับแรกเลยขอแจ้งไว้ก่อนนะคลิปนี้ผมขอ cheat นิดนึงนะเพราะว่าขี้เกียจไปหาของนะฮะขอ cheat นิดนึงแล้วกันเนาะแต่ชุดไม่ได้ cheat แต่ไอ้พวกนี้ cheat หมดเลยนะฮะผมอธิบายไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะเราได้แร่ Illuminite มาใช่ไหมคลิปที่แล้วอ่ะ แล้วทีนี้เอาเรา Illuminite เนี่ยไป craft กับ Stardust ซึ่งมันก็จะได้เป็นเซต Stardust มาขึ้นไว้ตรงนี้ว่าต้องการอะไรมั่งนะฮะจะขึ้นไว้ทั้งเซตเลยต้องการอะไรมั่งนะโอเคแล้วก็ Stardust Dragon Staff นั่นเองนะฮะซึ่งต้องการ18อันป่ะจำไม่ผิดเดี๋ยวดูกัน18อันโอเคนะฮะประมาณนี้แหละฮะของที่ต้องการนะฮะแค่เนี้ยแล้วก็ต้องการไอ้เจ้านี่โต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะอะไรโต๊ะ enchant ไว้เรียกพวกเนี่ย ไอ้ Bewitch อะ increase minion max damage อะนะฮะแล้วก็ potion อะไรก็ได้แล้วแต่ท่านเลยนะฮะแนะนำนะของตรงเนี้ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านนะฮะจะเป็น warding menacing หรืออะไรก็ว่าไปนะแล้วแต่ท่านเลยนะฮะ ขอเป็นของ minion อธิบายก่อนดีกว่า menacing papyrus ปะมันอ่ะ papyrus crop นั่นเองนะฮะก็คือต้องหา Hercules Beetle เนี่ยซึ่งขอขยับเก้าอี้แป๊บนึงนะโอเค Hercules Beetle เนี่ยต้องพาไอ้เจ้า ไอ้ NPC Voodoo อ่ะผมไม่เรียกว่า Voodoo อ่ะเรียกว่าหมอผีแล้วกัน Witch Doctor ไปอยู่ใน jungle นะแล้วก็ มันจะขายไอ้ Papyrus ไอ้คล้ายๆตัว Hercules Beetle อ่ะซึ่งมันจะ increase มอนไอ้นี่มอน capacity มั้งเอ้ยไม่ใช่มันจะ increase มอน damage นั่นเองนะฮะซึ่งผมไม่สามารถเอามาให้ดูได้เนื่องจากไม่ได้ย้ายไปนั่นเองนะฮะแล้วก็ใช้ไอ้เจ้านี่หนึ่งอันไอ้ Spike Necromantic Scroll เนี่ยเฮ้ย Necromantic Scroll เนี่ยมัน increase your max number of minion นั่นเองนะฮะซึ่งจะเพิ่มจำนวน minion นั่นเองนะฮะโอเค ไอ้เจ้านี่อะไรต่อไป Menacing Avenger Emblem มันจะบวก damage 12% นั่นเองนะฮะ นะโอเค วิธีครับก็เอาไอ เนี่ยมันไอ Emblem ปกติทั่วไปมันจะเป็นอะไรอะ melee สักอย่าง melee damage ไอ้ melee magic range อะไรเนี่ยจะไม่ได้ละนะไป craft กับ soul ทั้งหมดมั้งจะไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยด้วยเลยขึ้นรูปไว้ว่า craft นั่นเองนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ drop จาก Wall of Fate เหมือนกันนะฮะมันจะบวก damage 15%ให้กับพวก minion นั่นเองนะฮะ Celestial Stone นั่นเองก็มันจะมาเปลี่ยนเราเป็นเงือกเป็นอะไรได้ก็ได้ฮะตอนเช้าตอนกลางวันนะก็ว่าไปนะ คือจะเปลี่ยน คือถ้าจะให้ดีกว่านี้เอาไอ้นี่ไปเลย บวกกับ Moon Charm กับ Neptune Shell เลยนะฮะ แปลงร่างเป็นเงือกเป็นอะไรก็ว่าไปนะฮะ ซึ่งผมไม่ต้องการนั่นเองนะฮะ Menacing Destroyer Emblem ก็เอาไอ้นี่บวกกับ soul ทั้ง 3 มั้งจะไม่ผิดนะ เอ้ย บวกกับ Eye of Golem นั่นเองนะฮะ โอเค ก็หมดไปละกับ Accessory นะฮะ จะเป็น Warding หรือ Menacing ก็ได้นะ ของเขาไอ้ตรง Warding ซะมากกว่า มาดูที่ของกันดีกว่า อัพแรกเลยนะฮะ เอาไอ้นี่ออกก่อนนะฮะ Stardust Dragon กูอยู่ไหนนะฮะ โอเค ไอ้ Stardust Dragon Staff เนี่ยไงก็พูดไปแล้วนะใช่ มันก็ไว้เรียกมังกรนะ ซึ่ง ปกติเนี่ย ถ้าเราใส่แค่เซตนี้เนี่ย จะเรียกได้แค่8 6 ตัวเองฮะ1 2 3 4 5 6 จะยาวแค่นี้ใช่หรอถ้าเราเพิ่มอีกมันก็จะแบบ ตรงนี้ยาวเฟ้ยเลยเห็นนะที่เรามี accessory พวกนี้อยู่นะ แล้วก็เจ้านี่นะสร้างมีไว้ก็ดีฮะ เจ้านี่มีไว้ก็ดีเหมือนกันพวก staff นั่นเองนะโอเคนะ แล้วก็พวกพายพวกอะไรอย่างเงี้ย พวก potion ก็แนะนำ summoning potion ก็บวกอะไรอะ max number อีกแล้วก็บวก minion อีกหนึ่งตัว แล้วก็ life force เพิ่มเลือดอีก 20%แล้วก็ iron skin แล้วก็ regeneration potion นั่นเองนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวขึ้นไว้ว่า craft ยังไงบ้างนะตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ไอ้เจ้านี่อะไรวะ life force โอเค ก็พูดไปนะ อันนี้ก็บวกเลือดเพิ่มนั่นเองนะ แล้วก็ iron skin เพิ่ม ไอ defense 8นะฮะ แล้วก็ regeneration เพิ่ม การ regen เลือดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ pumpkin pie นั่นเองอะ improve miner ก็จะพวกบวก damage ให้กับ miner นั่นเองนะ พวก minion อะ miner เขาเรียกว่า miner นั่นเองนะ มาดูกันเลยว่าพวกนี้ผมเพิ่มอะไรลงไปบ้างนะ ผมเพิ่ม Heart Statue ลงไปนั่นเองนะฮะ นี่ Heart Statue อยู่นี่เองนะ จะเพิ่มมาแปะไว้ตรงนี้นะ ถามว่าเพิ่มเพื่อนะเวลาผมกด timer เนี่ยนะ ก็จะมีเลือดมาให้ ซึ่ง นั่นแหละมันก็ดีนะครับ มันคือเลือดท่านก็ไม่ได้ลดเยอะไปมากกว่านี้โอเค มาดูกันเลยว่าสู้กับ Moon Lord เป็นไง ตัดคลิปก่อนเจอกันใหม่ บ๊ายบาย โอเคฮะ เรียก Moon Lord เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากไปหาของมานั่นเอง โอเค มา พร้อมแล้ว อันดับแรกเอา potion ขึ้นมาก่อนตรงนี้นะฮะ แล้วก็กินกินกินรอ Moon Lord เกิดนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้ขออธิบายก่อนละกัน คลิปต่อไปคงจะเป็น Soul of Night Life Farm นั่นเองนะฮะ หลังจาก Soul of Night Life Farm ก็เป็น Golem Farm นั่นเองนะฮะ เป็น Golem แล้วนะฮะ Golem หลังจาก Golem ก็อะไรก็ไม่รู้ฮะคิดดูก่อน คงจะเป็น farm episode ต่อนะฮะ คงจะเป็น farm episode นะฮะ ไปปิดไว้งี้นะฮะ ที่ผมก็ขังไอ้เจ้านี่ไว้ด้วย ขังไอ้นางพยาบาลไปด้วยนะฮะ ซึ่งมันบางครั้งเนี่ยมัน warp ปุ๊บมันจะ warp มากับเราไง ผมก็ขังแม่งไว้ในนั้นเลยนะฮะ โอเค มา กินยา โอเคทีนี้ก็รอมันเกิดนะฮะผมก็เพิ่มเจ้านี่มาด้วยไอ้ Solar Eruption เนี่ยนะฮะ เอาไว้ derp นะฮะเหมือนเดิมนะเหมือนคลิปเก่านะฮะเพิ่มทำ Extra Damage ได้นะฮะ โอเค มาแล้วก็ warp สร้าง portal ไว้ด้วย อ่ะแล้วดูนะฮะเห็นนะเห็นมังกรนะมันจะเห็นนะดูเลือดที่มันลดท่านก็มีไอ้เจ้าเนี่ยเอาไว้ derp มันก็ได้อะ derp มันด้วยอาวุธของท่านนะฮะ เนี่ยเห็นนะตาข้างนี้ไปละเห็นนะเร็วมากเลยนะฮะ เนี่ยมันเริ่มตายแล้วนะฮะ พอเลือดหมดก็หาหมอฮะเติม สัตว์ตังไม่มีนะฮะชิบหายละ ตายนะฮะรอบนี้ตายนะฮะแต่ success นะฮะเริ่มจาก success นิดหนึ่งแล้วก็ตายนะฮะตายไหมตายไหมตายนะฮะ โอเคเห็นไหมเลือดเร็วไหม เลือดลดเร็วไหมเห็นนะลดอย่างเร็วเลยนะ เลือดแต่อันนี้เงินไม่มีนะ <laughs> เงินไม่มีเลยตายนะฮะซึ่งขอไปปั๊มเงินก่อนไม่ได้ปั๊มเงินดิเอาหาขโมยเงิน เอาของแถวนี้ไปขายก่อนนะฮะซึ่งผมจะขายอะไรดีนี่ก่อน เอาได้ไปขายก็ได้มา ได้ไม่ต้องการอยู่แล้ว สวัสดีเพื่อนเบลดิน บิลาเดน <laughs> โอเคมาต่อกันเลยดีกว่าเรียกอีกตัว กิน potion ได้พร้อม 1 2 3 4 5โอเค อันนี้ก็ craft ด้วยเอา pumpkin ไป craft นั่นเองนะฮะโอเคซาดัสมา นอนน้อยเร็วเร็วเร็ว โอเคพร้อมละ พร้อมลบพร้อมลบ มา ปิด timer ก่อนก็ได้อะปิด timer ก่อนนะฮะส่วนเนี่ยอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมแค่ดึง spike ออกกันเองนะซึ่งถ้าผมมี spike เนี่ยเลือดจะลดพวบพวบลงมานั่นเองนะฮะ แค่เลือด600ละ นี่ก็รอ Moonlord เกิดนั่นเองนะฮะ ทำแบบเดิมนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะความเร็วในการตายของมันนี่เยอะแค่ไหนนะฮะ แค่ รอก่อนรอ Moonlord นะฮะ รอ Moonlord นะฮะคลิปหน้าผมบอกเลยเตรียมไอ Drill Containment Unit ไปด้วยนะเพราะว่าต้องทางห้องใหญ่มากนะในการซ้ำในการฟาร์มไม่ใช่ในการซ้ำ <laughs> ในการฟาร์ม Soul of Night Light นะฮะแค่ดู damage ที่มันทำนะฮะดูอย่างข้างซ้ายนะดูเลือดดูเลือดดูเลือดดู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 อ่ะ เกือบตายนะฮะเห็นนะเกือบตายเลยอ่ะ เนี่ยเกือบตายแล้วโอเคข้างซ้ายไปละ อ่ะดูหมวกดูหัวอ่ะดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองนะฮะท่านทำฟาร์มนานแค่ไหนก็ได้ฮะแล้วแต่ท่านเลยนะฮะตอนนี้เห็นนะ เดี๋ยวให้วิวเลือดกัน มาฮิวเลือดต่อนะฮะอ่ะดูหัวใจนะฮะดูเลือดที่หัวใจนะฮะ ดูนะดูนะ เห็นนะอ๋อเร็ววะล่ะจบแล้ว MLG Pro เลยมึง เห็นนะจบแล้วเองเร็วมากเลย นะฮะ สุดยอดนะฮะเร็วโคตรพ่อนะฮะได้เหมียวเมียด้วย แค่นะฮะมาดูอีกรอบแบบชัดๆนั่นเองนะมาอีกรอบ เร็วไหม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  สุดยอดเลยเนาะ เร็วแบบสุดตีนอ่ะ เดี๋ยวกูพูดมากูอัดคลิปกูอัดเสียงยังวะ ถ้ากูไม่อัดเสียงนี่มีน้ำตาไหลเลยเนี่ย โอเคสร้างบังเกอร์กันเรียบร้อยนะฮะ ท่านจะเพิ่มอะไรก็ไปแล้วแต่ท่านนะฮะมาดูกันอีกรอบดีกว่ามากินยาอีกรอบ นะฮะโอเค รอมันเกิดนะฮะ ดูจากความเร็วเนี่ยมันสุดยอดมากมันเร็วแบบโคตรพ่อนะฮะเร็วแบบเหี้ยๆนะเร็วสุดตีนเลยนะฮะ แค่มีมังกรตัวเนี้ยท่านใครบอกว่ามังกรไม่ดีมังกรมันดีนะดีมากเลยนะสำหรับผมนะยิ่งทำตัวมันยิ่งยาวยิ่งดียิ่งทำ damage ดีนะอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมาดูไอ้ Stardust Cell ดีกว่า Stardust Cell อีกอย่างหนึ่งนะเรามารีวิวอาวุธกันดีกว่านะ จากเซต Stardust นั่นเองนะฮะมี Stardust Cell อีกอันหนึ่งนะฮะ ติวติว อีกอย่างครับพอ menacing พวกนี้ด้วยมั้ง เนาะหลังเกมใช้ไปเลยฮะเดี๋ยวสร้าง portal สร้างไอ้นี่กัน อ่ะดูความเร็วกันดีกว่า อ่ะดูความเร็วนะ อ่ะเราจะใช้เจ้าไอเนี่ยไปช่วยสู้ก็ได้ อ่ะดูเนี่ยอ่ะตาข้างซ้ายไปแล้วอ่ะข้างขวาไปแล้วข้างขวาไปยัง ข้างขวาไปแล้วอ่ะดูหัวดูหัว หัวดูหัวนะดูหัวดูเลือดดูเลือดที่หัว อ่ะดูเลือดที่หัวเนี่ยหัวใจแล้วเนี่ยอ่ะ เห็นนะ นะตายแล้ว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 ไปกลับเห็นนะ รวดเร็วทันใจฟาร์มจริงๆไหมล่ะมึงแต่ไม่ใช่เสียดายหน่อยที่แม่งไม่ใช่ AFK ฟาร์มนะอ่ะดูตายแล้วนะฮะ Moonlord มาดหลอดนั่นเองนะโอเคนะฮะได้อะไรได้ Lunar Flare แน่เลยให้เดา เห็นไหมอ้าว อะไรวะ เอาเฟลสเฟลส มาอีกอันหนึ่งมันเรียกว่าอยู่ไหนวะนี่ Stardust Cell นะมาดู Stardust Cell นี่ว่า อีกอาวุธอีกอันหนึ่งนะฮะโอเคนะดู Stardust Cell แทนนะฮะเอามังกรไปก่อนมังกรเอาไปนะฮะดู Stardust Cell โอเคนะฮะดู Stardust Cell ดีกว่านะฮะ จะมาเปรียบเทียบอาวุธกันว่าอันไหนดีกว่ากันนั่นเองนะฮะ เป็นในความคิดเห็นของผมนะมา ดู Stardust Cell กันดีกว่า ท่าน set up ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฮะท่านมีนี่ก็ใส่ไปเลยไอเขาเรียกว่า spider ที่มันเป็นแม่แมงมุมอ่ะแล้วยิงเขาเรียกว่าอะไรไข่แมงมุมไปอ่ะตุยโตดมอนนะฮะโอเคมาดูกันเลยว่า Stardust Cell จะทำอะไรนะฮะแม่งกระจุกอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะฮะอะไรเนี่ยไม่ไปสู้ฮะ Stardust Cell ก็ดีเหมือนกันนะแต่มันจะเกาะตรงมอนนั่นเองนะฮะโอเค เดี๋ยวรอบมันเกิดนั่นเองนะ กินยาอีกรอบ1 2 3 4ใช้นี่ด้วย ใช้ยาเปลืองชิบหาย <laughs> โอเค อ๋อ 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 อะไรวะ มาดู Stardust Cell ดีกว่า เกิดสิ เกิดสิอ๋อมันทำ additional damage ตอนติดด้วยนี่หว่า มาดู Stardust Cell ทำงานกันดีกว่า กระจุกอยู่ตรงนี้อีกแล้วเนี่ยพวกมึงเนี่ย เฮ้ยทำงานก็ดีเหมือนกันนะมันยิงเซลล์ไปเกาะไปเกาะ มันก็ทำ damage แต่มันไม่เร็วเท่ามังกรอ่ะมังกรเร็วกว่า อันนี้มันต้องอยู่ข้างนอกบางทีถึงจะสู้ได้ โอ้ my god ถือว่าทำ damage ดีไหมก็ดีอ่ะไม่เท่ามังกรอ่ะมังกรดีกว่า อ่ะจะออกไปข้างนอกกันนะ เอาชิบหายผิดอัน เดี๋ยวนะ เออมึนอะไรของกูเนี่ย เนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเลือดท่านก็จะแบบฟาร์มแบบเมามันนั่นเองนะ โอ้ยงงอะอาวุธตัวเองเยอะจริงๆเลยนะดูข้างบนนะตายแล้วนะด้านบนนะดูด้านล่างกัน มันไม่ยอมไปสู้อ่ะพวกนี้ต้องอยู่ข้างนอกอ่ะ แพ้นะรอบนี้ให้เดา เพราะว่านี่ไง Stardust ไปสู้แล้ว เอาจริงก็ Stardust ดีกว่านะดีกว่าเจ้านี่นะซึ่งอันเนี้ยผมต้องออกไปนะเห็นนะ มันจะเดิฟกับพวกเนี้ย แล้วมันไม่ตีด้วยไงมันไม่ทะลุกำแพงกับ Stardust Dragon Stardust Dragon มันทะลุกำแพงไง เห็นนะพวกนี้มันอยู่กระจุกกับเราไงมันจะอยู่ติดตัวเราตลอดแต่ว่าสู้พวก Wave Forge Moon Pumpkin เนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยดีมากนะเพราะมันจะไปโจมตีมันโดยรอบนั่นเองนะ ตายแล้วนะฮะโอเคอยากได้ Celebration แม่งไม่เคยให้กูซักกะทีนะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเค มา หมดแล้วนะฮะกับการรีวิวนะฮะเป็นไงฟาร์มแบบ Advanced Warfare นะฮะโอเคมาสรุปกันเลยนะสรุปกันเลยดีกว่าเนาะโอเคมาสรุป ของที่จำเป็นก็ตามนี้ซึ่งผมอธิบายไปละตอนต้นคลิปนะฮะแล้วก็ Stardust แนะนำเป็น Mythical นะตีเป็น Mythical เลยนะฮะโอเคแล้วก็ไอ้นี้ไม่ก็ได้มั้งอันนี้ดีกว่านี่อีกนะฮะโอเค พวก staff ที่เอาไว้สร้างแบบพอสร้างแบบ Sentry อย่างเงี้ยโอเค Sentry ฮะตัวสีเหลืองๆอ่ะใน Marvel นะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะโอเคแล้วก็พวก Potion Summoning Potion Regeneration Potion เดี๋ยวขึ้นรูปไว้อีกรอบนะฮะขึ้นแล้วขึ้นอีกนะฮะ Life Force Potion แล้วก็ Iron Skin นั่นเองแล้วก็ Pumpkin Pie นะฮะโอเคทั้งหมดก็มีแค่นี้แล้วก็เงินสักกระปุก2กระปุกนะฮะโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยล่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันใหม่สำหรับลุงหนวดไปละบ๊ายบายฮู้ฮู้